หมายเลข เลข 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 3ไม่ใช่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 อ้าวยังไม่ใช่เลข3และได้แก่หมายเลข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  หมายเลข4จ้า อ้าวเชิญหมายเลข4ครับแถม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 นั่งลงก่อนค่ะลูกนั่งลงก่อนหัวหน้าห้องอยู่ไหนครับลูก หมายเลข4ได้แก่ป .5/2 นั่นเองหัวหน้าห้องป .5/2 สั่ง
กลุ่มสี่ตรง
เอาล่ะกลุ่ม4ทั้งหมดยืนขึ้นครับ
ทำความเคารพ
เรียบร้อยครับเอ้าป .5/2 นั่งลง และในค่ำคืนนี้ครับป .5/2 จะออกมาแสดงหนังอภิมหาสงครามข้ามจักรวาลในท้องเรื่อง ความกตัญญูปรบมือ ผู้บรรยายมีไหมครับลูก ผู้บรรยายมีไหมมีผู้บรรยายไหมครับ หรือว่า แสดงเลย อ้าวมีผู้บรรยายไหมลูก ไม่มีเหรอ ผู้บรรยายเหรออ้าวเชิญครับลูกเรียกหลายรอบแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาเชิญผู้บรรยายทางด้านนี้ค่ะ เอาแล้วครับกลุ่มแรกประเดิมก็คือป .5/2 นั่นเองนะฮะ ยืนตรงนี้เลยตรงแนวไม้นี่ครับลูก ขยับมานิดนึงค่ะลูกขยับมาหน่อยโอเคตรงนี้ค่ะใครครับเรียงกันเลย แล้วแสดงรอครับแสดงรอแป๊บนึง พร้อมยัง พร้อมแล้วครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงของกลุ่มที่4ครับป .5/2 ปรบมือ พร้อมแล้ว จับเวลา
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นป .5/2 วันนี้พวกเราจะมาแสดงในหัวข้อความกตัญญูขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านพัฒนาการ เป็นโรงเรีย ที่สร้างขึ้นมากว่า 50 ปี โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนกว่า 1,000 คน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ค่าเทอมถูกกว่าหลาย ๆ โรงเรียน แต่มีคุณครูที่ความสามารถมากมาย
มาแล้ว
นักเรียนทุกคนพูดตามครูกลางคูณเศษส่วน นำตัวบนคูณตัวบน ตัวล่างคูณตัวล่าง กลางหารเศษส่วน ตัวหน้าเหมือนเดิม เปลี่ยนหางเป็นคูณ ตัวหลังสลับบนล่าง บาหมูพวกเธอถูกแล้วมาเอาที่หลัง
พอแล้วครับ รอบนี้ พบกับฉากต่อไป ติวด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 ิวติวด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 ิวติวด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 ิวติวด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 ิว นักแสดงใช้ไมค์ไหมครับลูก ใช้ไมค์ไหมใช้ไมค์บอกนะนักแสดงครับคนถือป้ายเอียงๆนิดนึงให้ทางท่านประธานได้เห็นครับลูกเอียงหาท่านประธานโอเคครับโอเค
อยู่มาวันหนึ่งบ้านของนักเรียนถูกไฟไหม้ข้าวของเสียหาย เมื่อคุณครูมาเห็นพบว่านักเรียนไม่มีชุดนักเรียนใส่ จึงพานักเรียนไปซื้อชุดนักเรียนใหม่
พบกับคุณครูสมศรี กำลังจะพานักเรียนไปซื้อเสื้อผ้าใหม่พร้อมกับเครื่องแบบนักเรียน ที่ถูกไฟไหม้ไปนะฮะ ร้องไห้นักเรียนร้องไห้ และทันใดนั้นนั่นเอง คนถือป้ายไปยืนฝั่งนู้นดีกว่าครับคนถือป้าย หนูไปยืนฝั่งนี้ดีกว่าครับลูกหันหน้าหาทางท่านประธานท่านจะเป็นผู้ชมนะครับ ขอบคุณครับนักแสดงขยับมาแสดงตรงกลางค่ะลูกจ้าและห้ามหันหลังให้ประธานนะเอียงข้างมาครับณร้านขายชุด นักเรียน ร้านค้าย้ายร้านมาตรงกลางดีกว่าโอเคขยับมาข้างในหน่อยขยับมานิดนึงอ๋อโอเค เยี่ยมมากครับและแล้วครับคุณครู ได้พานักเรียนไปซื้อเครื่องแบบ
ด้วยความเป็นครู ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างทุ่มเท เพื่อนักเรียนชุดกระดาษแต่เด็กมีชีวิตจิตใจเครื่องแบบการอบรมสั่งสอนที่ดี
5/2ครูจีเข้ามาชมไลฟ์ด้วยนะคะ ฝากบอก5/2ทุกคนสู้ๆค่ะ
เมื่อคุณครูได้พานักเรียนซื้อเครื่องแบบเสร็จแล้ว จึงได้ออกเดินทางต่อ
ตอนนี้เป็นการแสดงชุดแรกเลยนะคะ เป็นของนักเรียนชั้นป .5/2 ค่ะ เรื่องความกตัญญูค่ะ
ทำไมมันหนักแรงครูมา เอาไม้เรียวตีไม้เรียวมันก็ทำให้เด็กเจ็บได้แค่แป๊บเดียว แต่ไม่ได้ทำให้เด็กเปลี่ยนตัวเองได้ พอเป็นเช่นไรวันนี้ห้องแก้มัน
หนูพูดให้มันชัดเจนให้มันชัดชัดๆสิลูก พูดให้มันชัดๆหน่อย
เด็กมันจะมีกำลังใจในการเรียนตีมันนะ
นักแสดงแสดงตรงกลางครับลูกแสดงตรงกลาง ขอบคุณครับ เอาละครับตอนนี้ นักแสดงทั้งคู่ครับได้ถูกจับมัดรวมกันแล้วฮะ นักแสดงอยู่หน้าฉากก่อนนักแสดงอยู่หน้าฉากก่อน
บอกเวลาเขาหน่อยค่ะใช้เวลา
ขณะนี้ใช้เวลาไป9 นาทีแล้วนะครับ เอาละ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป โปรดติดตามต่อปีหน้านะ เอาปีนี้โอ้ย เอาละครับ เรื่องราวชักเริ่มโอละเวงครับตอนนี้
บอกหน่อยค่ะนากิฟสู้ๆที่บ้านดูอยู่ คนหน้านากิฟสู้ๆ
นะกิฟสู้ๆลูกคนทางบ้านดูอยู่จ้า แล้วโอ้โหตอนนี้ครับมีคนเข้ามาชมไลฟ์ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะตอนนี้ครับ
นักเรียน
400,000 กว่าคนครับตอนนี้ครับ
สำรวจได้เท่าไหร่ นักเรียนคนไหนตอบได้บ้าง ยกทำไมตอบไม่ได้ ผมตอบได้ครับ ข้อนี้ตอบ7ครับผม ทุกคนตบมือให้เพื่อนหน่อย
อ่ะปรบมือ เพื่อนตอบถูกทุกคนเดินกลับมาไหนโอ้โห ยอดไม่น่าเชื่อครับตอนนี้ครับคนทางบ้านช่วยกันตบมือเลยฮะตอนนี้ สุดยอดเลยครับ นะครับนักเรียนทั้งคู่ครับโดนจับมันครับ อีกคนนึงตอบได้อีกคนนึงตอบไม่ได้ครับดึงแขนลง
โอ้ยปวดมากไม่ไหวแล้วโอ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย
ทำไมเข้าไปบ้างเนี่ยเหม็นนะ
เหม็นเหลือเกิน เอาละครับคนในเข้าห้องน้ำห้องเดียวสองคนนะตอนนี้ เอาละครับเพื่อนเขากำลังขายของอยู่ครับ ยอด ตอนนี้ใช้เวลาแล้ว11 นาทีนะครับ
ผมจะไม่ทะเลาะกันอีกแล้วครับ
ซึ่งในการแสดงนะคะก็มี
ทะเลาะกัน
ในส่วนของกำหนดเวลาค่ะ
นักแสดงตรงกลางยืนรอไว้ก่อนยืนรออยู่ในฉากก่อนอย่าเพิ่งเข้ามา
ชุดหนึ่งไม่เกิน 15นาทีค่ะอยู่ในช่วงเวลา 10-15 นาทีนะคะ
เอาแสดงเสร็จแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวรอผู้บรรยายสักครู่หนึ่งนะฮะ ครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปครับตอนนี้
จำไว้นะเพื่อนกันต้องรักกัน
เอาละครับรอบนี้ครับ เรื่องราวชักเริ่มตื่นเต้น เอาละครับตอนนี้ครับตื่นเต้นครับ และฉากต่อไปพบกับ ฉากต่อไป พบกับ หญิงชรานางหนึ่ง ป่วยอยู่ที่บ้าน <coughs> นักเรียนไปนั่งฝั่งนู้นลูกนักเรียนขานักเรียนที่นั่งไปนั่งฝั่งนู้นลูกหันหน้าหาทางครูไม่คนนอนไปคนนอนไปคนนอนไปคนนอนเลยโอเคค่ะ
หนูต้องหยุดเรียนเพื่อไปดูแลแม่ ครูกลัวว่าหนูจะเรียนไม่ทันเพื่อน เดี๋ยวครูจะสอนพิเศษให้เธอเอง
หนูต้องกระชับได้แล้วหมดเวลา หนูต้องกระชับได้แล้วนะ
หนูจ๋าอย่าหันหลังให้ท่านประธานลูกนักเรียนขาหันหน้าหาท่านประธานค่ะเวลาแสดงหันแสดงให้ท่านประธานดูนะคะ
หนูไม่มีแม่แล้วค่ะ
มินนะแม่บอกว่าสู้ๆ
ครูจะเป็นแม่ให้เธอเอง
และแล้วคุณครูที่รักเขาได้เสนอตัวจะเป็นแม่ให้เขาดูแลเขาไปตลอด ช่างเป็นภาพที่ซาบซึ้งยิ่งนัก โอ้อะไรมาเข้าตายแล้ว อ๋อช่วยด้วย
เร็วเลยลูกกระชับเลยสรุปเลยเร็ว
อย่าหันหลังให้ท่านประธานอย่าหันหลังให้ท่านประธานลูกเอียงข้างนิดนึงเฉียงออกข้างและแล้วน้องๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าหญิงชราที่นอนอยู่นั้นคือใคร
วันครูหรือวันเคารพครูเป็นวันที่สำคัญสำหรับเด็กเพราะครูเปรียบดังพ่อและแม่คนที่สองโรงเรียนเปรียบดังบ้านหลังที่สองของนักเรียนทุกคนครูมีหน้าที่ทำให้เด็กเป็นคนดีอบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดีและมีหน้าที่ให้วิชาความรู้แก่ เด็ก 30 ปีต่อมา
ขอบใจทุกคนที่มาเยี่ยมนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วย กลุ่มที่
กลุ่มที่ 4 ขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
จบแล้วครับปรบมือ